สวัสดีทุกคนวันนี้อาจารย์จะมาบอกสูตรสำเร็จ เคล็ดลับ วิธีการ ลำดับขั้นตอนและความแตกต่างในการที่จะเสริมโชคเสริมดวง เรื่องการเสี่ยงโชคโดยตรง ด้วยเทียนเสี่ยงโชคมหามนตรา 3 แบบ 3 ระดับนะ อันดับแรกเลยนะพวกเรา ให้เราเนี่ยติดตามนะ เพจของบ้านมหามนตราที่อาจารย์อมเนี่ยจะมาบอกเลขมงคลเนี่ย ในทุกๆงวดเลย เอาเลขมงคลเนี่ยพูดถึงเลขมงคลก่อน อันดับแรกเลยนะที่พวกเราจะต้องรู้เลขมงคลแน่ๆในทุกๆงวด ก็คือเลขมงคลประจำ12 ราศี อ้าวทีนี้พวกเราอยู่ราศีอะไร ก็ไปดูเลขมงคลประจำราศีของพวกเรา ติดตามกันนะ อาจารย์คิดว่านะภายใน1สัปดาห์ก่อนหวยออกทุกงวดเลยนะ ในหน้าเพจนะมหามนตราพาเลสเนี่ย รวมถึงนะ ใน YouTube ในช่องทางต่างๆที่พวกเราพอจะหาได้เนี่ยจะมีเลขมงคล12ราศีในทุกๆราศีบอกเป็นการเปิดเผยเลย แล้วในสัปดาห์เดียวกันน่ะตามกันมาไม่กี่วันหรอกภายในสัปดาห์ก่อนหวยออกเนี่ยแหละ7วันก่อนหวยออกเนี่ย อาจารย์จะบอกเลขประจำ7วันเกิด คือตอนแรกเลยเนี่ยบอกเลข12ราศีก่อน ทีนี้ในแต่ละราศีอ่ะ ก็จะมีวันเกิด7วัน เราก็จะลงลึกไปอีกไง ว่าในราศีนั้นนะที่เราเกิดเนี่ย วันอะไรเล่าที่เราเกิดเนี่ยมันก็จะลึกทับซ้อนลงไปเราก็มีหน้าที่ที่จะรู้เลขประจำราศีของเราแล้วก็เลขประจำวันเกิดของเราเนี่ยลองเอามาผนวกรวมกันบวกลบคูณหารกันดู บางทีบอกไว้ล่วงหน้านะเลขมันอาจจะไปออก ในราศี หรือวันน่ะที่เป็นวัน ของคนที่เรารักก็ได้ อันดับที่สอง เราก็ทำการเสี่ยงโชคนะ แล้วเราก็เสริมดวงโดยวิธีการใช้เทียนเสี่ยงโชค3ระดับที่อาจารย์เนี่ยเอามาให้เห็นเนี่ยเทียนเสี่ยงโชคมี3ระดับนะระดับแรกเนี่ยก็คือเทียนเสี่ยงโชค ที่เรียกว่าเทียนผีพนัน108หน้าตาเป็นอย่างนี้ เทียนผีพนัน108เนี่ยหน้าตาเป็นสีแดงๆ นะอาจารย์เนี่ยจะประจุมนต์นะคาถาเสี่ยงโชคที่เป็นคาถาผีพนันคือเป็นคาถาที่เอาชนะผีพนันที่จะมากระชากเงินจากกระเป๋าเราผีพนัน108เนี่ยบูชาครูระดับเริ่มต้น108 บาทแล้วใช้มนต์ผีพนันเนี่ย เอาชื่อสกุลเราเนี่ยนะมาประสิทธิ์ลงไปในเทียนแล้วเอาชื่อสกุลเราไป อธิษฐานจิตต่อหน้าองค์เทพในวันหวยออกเวลาบ่าย 2ตรงทุกวันหวยออกทุกงวดเลยนะอันนี้คือระดับต้นถ้าใครมองว่างวดหนึ่งก็ขอให้มีโชคลาภบ้าง นิดๆหน่อยๆก็ใช้เทียนผีพนัน108เนี่ยวิธีการคืออาจารย์ไม่ได้ส่งเทียนไปให้เรานะอาจารย์ให้เราเนี่ยส่งชื่อสกุลมาให้อาจารย์จุดเทียนให้ตอนบ่าย 2ตรงของวันหวยออก ขอปิดรับตอนเที่ยงตรงนะ มาส่งตอนบ่าย 2ตรงนี้ไม่ทันละ ถ้าเกิดบอกอาจารย์มีแรงขึ้นไปกว่านั้นไหม ไม่อยากแค่แบบ พอถูกหวยอยากถูกให้มันได้รางวัลใหญ่ขึ้นมาให้รู้สึกดีใจปลื้มใจนะให้คุ้มค่าหน่อยก็ได้อาจารย์จะทำอย่างนี้ จะให้เราเนี่ยทำเทียนผีพนันแบบเต็มสูตร 499 เต็มสูตร 499 เป็นยังไง อาจารย์ก็จะเขียนยันนะที่เป็นคาถาเรียกทรัพย์คาถาผีพนันทั้งหลายเนี่ยลงไปแบบนี้ นะเขียนลักษณะของคาถาที่เป็นสูตรลับเนี่ย เสร็จแล้วอาจารย์ก็จะเอาชื่อสกุลของเราเนี่ย ที่อยากจะทำเทียนผีพนันแบบเต็มสูตรคือเต็มสูตรเนี่ยก็คือ1คน1เล่มเนี่ยเอาชื่อสกุลมาใส่ลงไปแล้วเขียนยันนะอักขระที่เกี่ยวเนื่องกับการเสี่ยงโชคล้อมไว้แล้วก็พัน มีการพันเข้ามานะพันขึ้นมาจนได้เป็นเทียนผีพนันเต็มสูตรแบบนี้เวลาพันเนี่ยพอเอาชื่อสกุลเราเขียนงี้ใช่ไหม อาจารย์ก็จะเอาเทียนที่เป็นลักษณะเทียนเป็นแผ่นแบบนี้ พร้อมด้วยสายสิญจน์108ซึ่งสายสิญจน์108หน้าตาอย่างเงี้ยข้างในเส้นสายสิญจน์ก็จะมีทั้งหมด108เส้นย่อยพอพันเสร็จก็จะเป็นเทียนผีพนันเต็มสูตรแบบนี้ พวกเราดูขนาดเทียนผีพนันเต็มสูตรก็จะใหญ่ นะใหญ่กว่าเทียนผีพนัน108เนี่ยคนละเรื่องเลยนะนี่คือเต็มสูตรส่วนใครที่บอกอาจารย์แรงสุดๆเลยได้ไหมได้เอาเทียนราหูโคตรเศรษฐีแบบนี้ราหูโคตรเศรษฐีเนี่ยจะเป็นเทียนที่พลิกผันโชคชะตาทำให้ได้โชคลาภใหญ่ที่สุดใครที่เน้นรางวัลใหญ่บางคนบอกไปซื้อลอตเตอรี่เอาไว้เน้นรางวัลใหญ่อยากได้โชคลาภใหญ่ให้ส่งชื่อสกุลจุดเทียนราหูโคตรเศรษฐี699แบบนี้นะหน้าตาเป็นแบบนี้ดังนั้นในทุกๆงวดนะรู้เลขนะรู้ดวงแล้วก็รับเลขเฮงๆปังๆ